สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูมิเหรอวะ
เนี่ย
ยูมิเหรอวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง
คนนี้คือใคร
อะไรนะครับ
นี่คือใคร
ชื่อมาดีครับ
มาดี
ใช่ครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ มายืนทำอะไรคนเดียวครับ
แซลมอนครับแซลมอน
มาทำอะไรคนเดียวตรงนี้ครับคุณแซลมอน
มันรับรถครับ
รับรถอะไรครับ
อะไรโลครับพี่มีหรือเปล่า
ไม่มีเลยผม ไม่มีเลยครับรถ
อ๋อ พี่มาจากไหนนี่
มาจากอู่ครับ
อ๋อ
<coughs> เพิ่งไปซ่อมรถมาครับ
พี่ลูกเต้าเหรอใครอ่ะ
โลก ไม่มีไม่มีแม่ครับไม่มีพ่อ ไม่ได้เป็นลูกใครครับ แล้วเราลูกใคร
ลูกกระโปรง
ฮะ อะไรนะ พูดเลยนะครับ
ลูกกระโปรง
โอเค ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
อ่าไม่มีนะครับ ลูกพ่อแม่นี่แหละครับพี่
ก็ต้องลูกพ่อแม่แล้วครับ ให้เป็นลูกตายายหรือไงครับ
ใช่ไงครับ ก็ใช่ไงครับ
ครับพี่แซลมอน
ครับพี่
ครับพี่แซลมอน
มาดี
ไม่มีใครยืนรอเป็นเพื่อนเลยเหรอครับทำไมที่นี่มัน เงียบจังเลยอ่ะ ผมเห็นคุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณแซลมอน
อ๋อหนูก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วคนอื่นเขาทำการทำงานกัน
ทำไมเราไม่ทำงานทำการนะครับ
ทำทรงอยู่นะครับรวยแล้ว
ขอขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอครับพี่
มันจะดีนะ มามาครับมาตรงตู้เลย มาแล้วครับมาเร็ว
ไม่มีตังค์
มาเร็วครับ มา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  แล้วเขาวิ่งตามมาไปว่าเขาจะให้ตังค์ด้วย
ไม่มีตังค์
กดเลยครับ
พี่จะเท่าไหร่
สักแสนสองแสนก็ได้
ต่ออะไร
เฮ้ยทำไมใจดีจังครับกระเป๋าเก้าห้า ยังไม่พอกินข้าวเลยครับพี่ซัมเมอร์พี่แซลมอนแซลมอน
อะไรพี่ยังเรียกชื่อหนูผิดเลย
แกล้งไงแกล้งไง พี่แซลมอน กดอะไรบ่อยเขาเนี่ยพี่แซลมอน
เรียกชื่อก็ผิด
พี่แซลมอนไง มันไม่พอครับ
พี่บอกพี่ซัมเมอร์
ขอขอขอข้าวหน่อยได้ไหม
เอาเหรอ
หิวข้าวอะครับ <laughs> พี่แซลมอน
เมื่อกี้พี่บอกซัมเมอร์
ปั่นไงแกล้งเล่น ให้ตกใจเล่นนะ
พี่กินเลยเหรอ
กินเลยครับหิวมาก ไม่มีข้าวกิน
ระวังหกนะครับ
ทำไมกระกระกระเป๋าเท่จังครับ อยู่โอเวอร์เหรอครับ
ไม่ครับ
มีแก๊งไหมครับเนี่ย
มีครับ
แก๊งอะไรเอ่ย
ไม่บอก
บอกได้ไหมสักนิดนึง นิดนึงอ่ะ
ไม่บอก
นิดนึงนิดนึง
พี่ไม่รู้จักหรอก
ตัวย่อก็ได้ตัวย่อก็ได้
A P O G
ไม่ไม่ตัวย่อยาวจังอ่ะ
อยู่แล้ว
จริงจังมั้ยเนี่ย
จริงจัง
แล้วชื่อเต็มอ่ะ
เอาพลใจ
อุ้ย ชื่อแก๊งยาวจัง
อันแรกจะยาวกว่านี้
มีบ้านไหมครับ
เขายังไม่ชิงกันเลยครับพี่
อ้าวเหรอ แล้วบ้านเก่าอะครับ
อันเก่าเหรอไม่มี
แล้วตอนนี้เขาไม่มีบ้านกันหมดแล้วเหรอ
เพิ่งขึ้นแก๊งเอง ไม่เขาเพิ่งจะชิงกัน
อ่ะแล้วบ้านเก่าที่เขามีกันอ่ะ
บ้านเก่าเขาก็เขาก็รีบใหม่ไง
ก็คือตอนนี้ไม่มีบ้านแล้วเหรอครับ
ใช่ อ่านเขาจะชิงกันเดือนหน้านี่แหละเดือนเมษายนนี่แหละ
แก๊งเรามีเราคนเดียวเหรอ
ใช่หนูเป็นคน ในแก๊งคนเดียว
จริงไหมเนี่ย
จริง แต่ก็คงพี่ทำไมอะ
หาหลอกกันอีกอะ อยากรู้ว่ามีอันนี้เอาไปทำอะไรได้ครับ
อันไหน
อันเนี้ยเลขอะไรอะเราเลขอะไรอะ
ห้าสาม คิดมันเกียว มันเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมครับพี่แซลมอน
เปิดไม่ได้ มันเอาไว้เล่นกิจกรรมคิดมันแต่ว่ามันหมดแล้วอะ พี่มาจากเมืองไหนนี่
<laughs> ก็มาจากเมืองนี้แหละ
ไม่เธอเมืองอื่นนี่
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่ทรงพี่น่าจะมาจากเมืองอื่น
ทำไมครับส่งเงินเป็นยังไง
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ครับไม่ได้มาไม่ได้เข้านานไม่ได้มานานครับ
อ๋อตั้งแต่อาทิตย์มาเลยเหรอ
ใช่ครับเพิ่งต่อเลยเมื่อกี้เลย
พี่มีอาวุธอะไรมั่ง
มีมีอาวุธด้วยเอามา
อาวุธอะไร
นี่สีฟ้าเท่ปะ
เท่มากเลย
ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับอันเนี้ยผมบอกให้
อะไรอ่ะ
อ้าวก็มันไม่ค่อยมีคนใช้อ่ะ
อ๋อมีมีแค่ปากหลามสโนว์คอยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ไม่เคยขึ้นปืนอ่ะ
มีแค่นี้ก็พอแล้วครับชีวิตเนี่ย
เอาดี
มีไปก็ไม่ได้ใช้
พี่ชื่ออะไรนะ
จะหัวเราะทำไมครับพี่แซลมอนเก็บอาการหนะครับพี่แซลมอน
พี่ชื่ออะไรนะ ไม่พี่ชื่ออะไร
ชื่อมาดีครับ
เอาดีมาไม่ดีอ่ะ
แล้วกัดฟันทำไมอ่ะ
พี่มาดีนามสกุลอะไร
นามสกุลลีโอภา
เดียวผัด
ใช่ครับ
เคพี่
นามสกุลดังนะนามสกุลดังนะครับผมอ่ะ
ต่อ
ใช่รู้จักไหมครับนามสกุลผมพอจะผ่านหูคุณบ้างหรือเปล่า
เคยผ่าน
เขารับแต่คนเท่ครับ
ๆเอาดี
ใช่รวมผมไง
มีมีคนเดียวหรือเปล่าในครอบครัว
<laughs> คนเยอะคนเยอะ
ไอตัวแรงพี่ปะเนี่ย
ใช่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย
อะไรอ่ะ
เพิ่งไปซื้อที่ร้านค้ามาเมื่อกี้เลยแสนแปดแล้วก็ไปแต่งมาอีกหมดไปสามแสน
เออเอาดี
ใช่
เวอร์จัด
ขอของเงินหน่อยได้ไหม
ไม่มีตังค์
เมื่อกี้บอกว่ารวยแล้วไม่ใช่ไงอ่ะพี่แซลมอน
ไม่รวย พี่ไม่ไปหาทำงานทำการเนาะ
ทำยังไงอะครับงานอะ
ตกปงตกปลาไงพี่มีแค่พี่ปะ
ไม่มีเลย
จบ
มีอยู่มีที่ชุบอยู่สองอันครับ มีพลุอยู่สองอัน
พี่เก็บไว้เถอะ
อ้าว แล้วก็มีอะไรไม่รู้ด้วย มีเบ็ดสองอัน
พี่มีแก๊งเปล่า
ไม่มีครับ
ทำไมถึงไม่มีอ่ะ
โสด ไม่มีแกงครับเพราะว่าโสด <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ใช่แซลมอนลีป่ะครับ
ใช่ครับ
เก่งป่ะ
เก่ง ไม่รู้อะดูทวิตเอาใช่ปะ
ไม่รู้จักมานานแล้วแซลมอนลีอ่ะ ทวิตอะไรไม่เคยไม่ได้เปิดทวิตเลย
โม
เอ้าโพสต์ด้วยเหรอเนี่ย
รู้จักที่ไหน
รู้จักมาเนิ่นนานแล้วแซลมอนลี
รู้จักที่ไหน
จำกันไม่ได้อันนี้
ใคร
แซลมอนลีอ่ะ
มันจำไม่ได้ พี่
กี้ลืมไปละ
พี่รู้จักหนูที่ไหน
ไม่ได้หาในดิสไอ้ดิสก็เฮียละมึงดูชื่อเขาโพสต์ดิดิดิแซลมอนลีรับห้าร้อยโลอ่ะมันก็ใช่เขาป่ะเขาบอกว่าเขารอรับห้าร้อยโล
เข้าแก๊งหนูเปล่า
เข้าครับพาไปเข้าหน่อย มีคนทั้งหมดกี่คน
ยี่สิบคน
คนเฮียอะไรมานั่งหา search ในดิสบ้าปะวะสัตว์
ขึ้นสล็อตเดี๋ยวโดนส้นตีน
ทำไมอ่ะ
เราจะขึ้นสี่สิบก็โดนส้นตีนนะดิพี่
ทำไมต้องโดนด้วย
เอ้า ขึ้นสี่สิบแสดงว่าพร้อมแล้วไง
มีอยู่ยี่สิบ
ใช่
เอาเมื่อไหร่จะพร้อมอะครับ
ไม่ไม่โดน ปืนทุกคนมั้ง
อ๋อนี่คือไม่ได้รอคนมาเอารถมาส่งคือโพสต์รับรถอยู่
ใช่ เราจะมีรถให้หนูยืมไหมล่ะ
มีครับมีจักรยานอยู่
พี่เก็บไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
หนูยังไม่อยากออกกำลังกายตอนนี้
ไม่เอานะ แล้ว hood ที่เราใส่เนี่ยเป็น hood อะไรอะ hood
วันลี
hood แก๊งเหรอ
ครอบครัว
ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
หรือต้องเป็นลีเออผมก็ลีนะแต่เป็นลีโอฮา
<laughs> พี่ก็ไปถามเจ้าของฮูสิ
อ่ะก็ลีเหมือนกันนะครับ
พี่ไปถามหัวหน้าครอบครัวดิ
ทำไมจะใส่ไม่ได้ ลีเหมือนกัน
ไม่ได้ ไหนพี่เลียวผ่าจริงป่ะขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ทำไมครับทำไมจะไม่เชื่อใจกันเลยไง
ก็ขอดูบัตรประชาชน
<laughs> เชื่อนะครับผมไม่โกหกหรอก
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
นามสกุลลีโอพาร์ด
ขอดูหน่อยดิพี่บัตรประชาชน
ทำไมต้องดูบัตรประชาชนกันด้วยอ่ะ
หนูเป็นตำรวจ
จริงๆครับ
เออทำไมพี่ไม่ให้ดูบัตรประชาชนล่ะ
มาดีลีโอพาร์ด
ไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อ แค่นามสกุลเองทำไมผมไม่เชื่อผมอ่ะ
ไม่เชื่อ
ทำไมพี่แซลมอนไม่เชื่อกันอ่ะ
ไม่เชื่อ